มีหลายคนในเขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แทบจะไม่เชื่อเลยว่าอดีตครูประชาบาลชื่อเสียงโด่งดังซึ่งมีคนรู้จักมาก ในฐานะที่แกมียาแผนโบราณรักษาโรคอัมพาตหายได้อย่างชะงัดได้ถึงแก่กรรมเสียแล้ว เพราะว่าแกเป็นคนล่ำสันแข็งแรงแล้วก็อายุเพียงแค่50 ปีเศษเท่านั้นเอง งานศพของแกบุตรภรรยาและญาติพี่น้องก็จัดอย่างสมเกียรติที่วัดสว่างอารมณ์ มีหนังกลางแปลงในบริเวณลานวัดผู้คนก็มืดฟ้ามัวดินก็นับว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งไม่น้อยหน้าใครในอำเภอสองพี่น้องทีเดียว สมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่ใครๆก็ต้องออกปากชมในการขยันหมั่นเพียรในการดำรงชีพของแก จนมีฐานะร่ำรวยอยู่ในขั้นมีอันจะกินครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านบางสะแกตำบลบางตะเคียนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีทีเดียว เดิมทีก่อนที่แกจะดังไปทั่วทุกสารทิศนะเมื่อหลายปีมาแล้ว คุณสมพรที่เล่าเรื่องนี้รู้จักกับแกในนามว่าแกชื่อครูใหญ่เป็นครูประชาบาลอยู่ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แกก็คุยให้ฟังบอกว่าการที่ได้ตำรายาที่ว่ามาเพราะว่าแกป่วยเป็นโรคอัมพาตมาก่อน จนแทบว่าจะถูกปลดออกจากราชการตอนนั้นแกเป็นครู อาการของแกก็คือแขนขาชาแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งหมดความรู้สึกแม้แต่พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว แต่ก็ยังดีที่พอจะเดินเหินไปไหนมาไหนได้บ้างแต่ก็ต้องมีคนคอยจูงคอยพยุงให้เดินไปได้ พยายามไปรักษาตัวทางแพทย์แผนปัจจุบันก็หมดเงินหมดทองไปเยอะแยะอาการก็ยังไม่ทุเลาลง ภายหลังจากการที่ได้รับการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน จนกระทั่งทุนรอนแทบจะ หมดตัวแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือคืนวันหนึ่งคืนนั้นอากาศปลอดโปร่งเหมือนกับจะเป็นนิมิตอันดี แกก็เข้าที่บูชาพระนั่งทำสมาธิอยู่พักหนึ่งแล้วก็บูชารูปเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พอเสร็จแล้วก็สวดคาถาชินบัญชร3จบแล้วก็เข้านอน ตอนดึกแกก็ฝันไปว่ามีพระแก่ๆรูปร่างที่เห็นในความฝันเนี่ยเหมือนกับรูปเจ้าประคุณสมเด็จ มาบอกว่าโรคของครูนะมันมาก ถ้าจะมาระลึกถึงให้อาตมาช่วยอย่างเดียวนะไม่ไหวหรอก ต้องใช้ยาช่วยด้วยถึงจะหาย เผื่อว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลของครูบ้างเดี๋ยวอาตมาจะช่วยบอกให้ ไปเอายามารักษา ยานี้ให้ครูสืบเสาะไปเจ้าของยาเนี่ยเป็นคนแก่มากแล้ว บ้านอยู่ทางอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง หลังจากฝันแล้วต่อมาครูใหญ่นี่ก็สืบเสาะไปจนกระทั่งพบ คนแก่เจ้าของตำรายา ตอนนั้นแกมีอายุถึง99ปี แล้วก็ตรงกันกับตำบลที่เจ้าประคุณสมเด็จได้บอกไว้ในความฝันทุกประการ แล้วก็ได้หายจากโรคร้ายจนเป็นปกติดังเดิมก็เพราะยาของชายชราคนนี้ ต่อมาแกก็เพียรพยายามไปหาเจ้าของตำราอยู่เรื่อยๆ พยายามอ้อนวอนขอจนกระทั่งได้ตำรายามาผสมเอาเอง ตำรายานี่มีคนพยายามไปขอกันมากแต่ก็ไม่สำเร็จสักรายเดียวเพราะว่าแก้ข้อปริศนาของเจ้าของยาไม่ตก ครูใหญ่นี่แกแก้ตกก็เลยได้ตำรามา ผู้ที่ไปขอตำราชายชรานี่ แกจะตั้งปัญหาเป็นปริศนาให้แก้ ถ้าเป็นบุญของใครก็ได้ตำราไป ก็มีข้อความว่า พระฤาษีเป็นหมอมนพระสุทนเป็นหมอยาพระฤาษีใช้พระสุทนไปเอายา นะ คือคำเฉลยปัญหานี้จะออกมาเป็นตัวยาสำคัญสำคัญ การแก้ปัญหานี้ครูใหญ่ก็ปิดเป็นความลับไม่ยอมเปิดเผยเพราะได้สาบานกับผู้ให้ตำรายาไว้แล้วว่าจะไม่บอกใคร ระหว่างที่ได้ตำรายามาปีแรกๆชื่อเสียงของครูใหญ่ ในเรื่องยาแก้โรคอัมพาตนี้ก็ยังไม่ดังเท่าไหร่ แกทำเก็บไว้ไม่มากแล้วก็เจียดจ่ายให้แก่ผู้ที่รู้เรื่องสรรพคุณยานี้ดีเฉพาะแต่ในถิ่นใกล้เคียงเท่านั้นเอง การจำหน่ายก็ยังไม่เป็นล่ำเป็นสัน ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็มีคนมาขอเจียดยาเพียงแค่20 บาท 30 บาทเท่านั้น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าปีที่ 4ทั้งที่ยังไม่ค่อยจะแพร่หลายแล้วก็ยังไม่มีใครรู้จักมากนัก ครูใหญ่ก็บอกว่าได้ช่วยเหลือให้คนที่มารักษาหายป่วยทั้งขนาดหนักบ้างเบาบ้างไป ประมาณ20ราย จดชื่อแล้วก็หลักฐานที่อยู่ที่แน่นอนเอาไว้ แล้วก็ จากการที่ว่า คุณสมพรนี่ไปสอบถาม ผู้ป่วยด้วยตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าได้หายจากยาที่ไปเจียดจากครูใหญ่นี่มาแล้วก็หลายราย ชาวบ้านก็ร่ำลือกันมาก จึงเป็นที่น่าเชื่อถือด้วยเหตุผลว่ายานี้ต้องมีสรรพคุณดีจริงแน่นอน ประมาณปี 2518 หลังจากที่ครูใหญ่ได้ตำรายามาประมาณ4 ปี แล้วก็ คนที่ คือคนไข้เนี่ยใครที่อายุยังน้อยมีกำลังวังชาอยู่เนี่ย ก็จะหายอย่างรวดเร็ว ส่วนผู้ที่มีอายุมากเนี่ยอาจจะหายช้าหน่อยหรือว่าหนักเป็นเบา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัยของผู้ป่วยแล้วก็การบำรุงด้วยอาหารเป็นประการสำคัญด้วย แล้วยาของแกนี่ถ้าได้รับการนวดอย่างถูกวิธีจะช่วยได้มากอีกหลายเท่า เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและเพื่อสนับสนุนสรรพคุณของยาไทย คุณสมพรก็ได้เขียนประกาศสรรพคุณลงในหน้า ประสบการณ์ลงในหนังสือพิมพ์ประเภทนิตยสารฉบับหนึ่ง โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ก็เลยช่วยส่งเสริมให้ชื่อเสียงของครูใหญ่นี่ดังกระฉ่อนไปทั้งภาคเหนือภาคใต้ ตะวันออกตะวันตกไปจนถึงภาคอีสาน ทำให้ยาของแกขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มาระยะที่ยาของแกขายดีเนี่ย แกขึ้นราคาเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นห่อละ100 บาท ระหว่างที่ชะตาชีวิตของแกกำลังรุ่งโรจน์อยู่นั้นครอบครัวของแกก็มีความสุขด้วยก็เป็นธรรมดา แต่แล้วก็เหมือนความฝันไปชั่วขณะอย่างที่พระท่านว่าอนิจจังไม่เที่ยง เป็นความจริงที่ไม่มีใครจะค้านได้ สิ่งไหนที่มีความเจริญเกิดขึ้นก็ต้องมีความเสื่อมสลายลงเป็นของธรรมดา โดยที่ไม่คิดไม่ฝัน ทำไมครูใหญ่ถึงได้เสื่อมลงอย่างรวดเร็วเหลือเกินผู้คนกำลังนับหน้าถือตา เดินทางจากแดนไกลมาหากันแทบทุกสารทิศเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย แต่ต้องมาหยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน ทุกคนก็กล่าวขวัญกันให้แซดไปทั้งบางว่าครูใหญ่เป็นอะไรตาย บ้างก็ว่าไม่น่าเลยครูใหญ่ทั้งอ้วน ทั้ง สุขภาพดีบ้างก็ว่าครูใหญ่ตายเพราะผิดสัจจะต่อท่านผู้เฒ่าเจ้าของตำรายา คนเก่าๆเขาเล่าว่ายาโบราณนั้นศักดิ์สิทธิ์ผู้ทำการรักษาจะเรียกร้องเงินทองเขามากไม่ได้ ต้องแล้วแต่เขาจะสัมมนาคุณ เป็นอันว่าสินค้ายาแก้โรคอัมพาตซึ่งเดินเครื่องอย่างเป็นล่ำเป็นสันเป็นอุตสาหกรรมธุรกิจซึ่งมีหน้ามีตาในครอบครัวของครูใหญ่ ก็ต้องสะดุดหยุดลงเพียงแค่นี้ นะ แต่ทายาทของแกยังมีอยู่ที่จะดำเนินงานแทนต่อไป ยานั้นยังคงได้ผลตามเคยสำหรับคนไข้ หรือเปล่านี่ ก็ต้องพิสูจน์กันใช้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ นะ ครูใหญ่เนี่ยป่วยเป็นโรคเจ็บในท้องมีอาการท้องบวมแข็งแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ แพทย์ก็หาสาเหตุไม่พบแกก็เที่ยวตระเวนไปรักษาตัวตั้งหลายแห่ง แล้วครั้งสุดท้ายก็ไปถึงแก่กรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎที่กรุงเทพหมดค่ารักษาตัวไปเยอะเหมือนกัน ข่าวมาจากวงในที่เชื่อถือได้กล่าวว่าครูใหญ่แกลืมไปเองเพราะชะตาแกถึงฆาต แกลืมเรื่องที่ให้สัจจะแก่เจ้าของตำรายาไว้ ห้ามเรียกร้องเงินทองอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แกก็เลยต้องถึงแก่กรรมลงอย่างน่าสงสาร เพราะว่าเดิมทีเดียวนะใครมาขอเจียดยาเป็นเงินเท่าไหร่แกก็ขายให้ไม่ได้เรียกร้อง ก็เลยไม่มีอะไรไม่มีอาถรรพ์เกิดขึ้น นะ ตามข่าวที่กล่าวว่าเจ้าของตำรับยาเดิมที่ครูใหญ่ไปได้มานั้นฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรจากการขายยา เป็นผู้เฒ่าซึ่งมีอายุถึง99ปีนะ ทั้งนี้เป็นอายุในขณะที่ครูใหญ่ไปได้ตำรามาเมื่อหลายปีมาแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นผู้มีศีลมีธรรมของคนโบราณมีสัจจะเป็นที่ตั้ง ครับนั่นก็คือเรื่องแปลกๆที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ ทีนี้ไอ้เรื่องโกงเงินชาวบ้านเนี่ยท่านผู้ฟัง มันบาปไหม ความเจ้าเล่ห์แสนกลของร้านค้าบางร้านที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ขาดสามัญสำนึกต่อลูกค้า คิดกลเม็ด วิธีคดโกงหลายรูปหลายแบบ พ่อค้าเหล่านี้ก็ไม่เคยสนใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำลงไปน่ะเป็นบาป เป็นการหลอกลวงเพื่อนมนุษย์อย่างไม่น่าให้อภัยอย่างเช่นเรื่องของแป๊ะกิมเนี่ยครับ ร้านแป๊ะกิมนี่เป็นร้านขายของเบ็ดเตล็ดอยู่ใกล้สามแยกบ้านทอนอำเภอเมืองอุดรธานี เมื่อสมัย30กว่าปีก่อนโน้นร้านแป๊ะกิมเนี่ยเป็นร้านค้าขาประจำของพวกเด็กๆเพราะว่าแป๊ะกิมมักจะหาขนมหาของเล่นมาขาย เพื่อจะดึงดูดใจพวกเด็กๆให้เข้ามาซื้อของในร้านของแกอยู่เสมอ ทั้งขนมและของเล่นในร้านแป๊ะกิมส่วนใหญ่จะมีราคาแพงเช่นเดียวกับสินค้าประเภทอื่นๆก็มักจะมีราคาแพงกว่าร้านอื่นเขา แต่ว่าเพราะในย่านนั้น มีแต่เพียงร้านแป๊ะกิมที่เปิดขายของอยู่ร้านเดียวก็ทำให้ผู้คนซึ่งอาศัยอยู่ในย่านนั้นไม่มีทางเลือก ถ้าไม่ซื้อของที่ร้านแป๊ะกิมก็ต้องเข้าไปในตลาดซึ่งอยู่ไกลออกไปอีกหลายกิโลทีเดียว ยามใดที่บ้านเมืองประสบภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลทางการเมืองหรือว่าภัยธรรมชาติที่มันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แป๊ะกิมจะฉวยโอกาสกักตุนสินค้าเอาไว้ เพื่อที่จะได้ขึ้นราคาอย่างบ้าเลือดเมื่อชาวบ้านต้องประสบกับภาวะขาดแคลน โดยพฤติกรรมของแป๊ะกิมนี้ก็เป็นที่รังเกียจของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องอาศัยสินค้าของแกเพื่อยังชีพในยามที่จำเป็นการกระทำซึ่งแสดงออกซึ่งความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่างร้ายกาจของแกนี่ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบ่อยครั้ง แต่สมัยนั้นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี่ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงก็ทำให้พ่อค้าหน้าเลือดอย่างแป๊ะกิมนี่ ค่อยๆสร้างฐานะตัวเองจนร่ำรวยได้ในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อยิ่งได้ก็ยิ่งโลภไม่ยอมหยุด พฤติกรรมอันเลวร้ายของแป๊ะกิมก็พัฒนารูปแบบออกไปต่างๆนานา สินค้าหมดอายุขาดคุณภาพชนิดต่างๆ ก็ถูกแป๊ะกิมใช้เงินกว้านซื้อเพื่อจะนำมาขายในร้าน ชาวบ้านในสมัยนั้นความรู้น้อยไร้การศึกษาก็พากันซื้อหาสินค้าเหล่านั้นมาใช้มากิน ใครโชคดีก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพร่างกาย แต่สำหรับบางคนแล้วเมื่อนำสินค้าด้อยคุณภาพและหมดอายุเหล่านั้นมาใช้ ก็ได้รับพิษภัยถึงขั้นล้มป่วยลงต้องหามส่งโรงพยาบาลก็มีให้เห็นหลายราย แต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถเอาเรื่องเอาราวกับแป๊ะกิมได้ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรับผิดชอบทางด้านนี้ก็ถูกเงินของแป๊ะกิมล้างสมองเสียจนเห็นผิดเป็นถูก สิ่งที่ได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นพฤติกรรมอันชั่วร้ายของแป๊ะกิมที่ทำต่อเพื่อนมนุษย์โดยขาดสำนึกแห่งความผิดชอบชั่วดี แต่นั่นยังไม่เลวร้ายเท่ากับเมื่อแป๊ะกิมได้นำเอาลูกอมที่มีสารเสพติดมาหลอกขายเด็กๆจนติดกันงอมแงม โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพอนามัยของเด็กตาดำๆเลย ซึ่งกว่าที่ทางการจะประกาศกวาดล้างลูกอมเคลือบสารเสพติดนี้ก็ปรากฏว่ามีเด็กติดยาเสพติดกันเป็นจำนวนมากแล้ว แล้วแปะกิมก็ปฏิเสธความรับผิดชอบอีกเช่นเคยโดยอ้างว่าไม่รู้ว่ามียาเสพติดเคลือบแฝงอยู่ พอทางการประกาศห้ามขายแปะกิมนี่ขายหมดเรียบร้อยไปแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่สามารถเอาผิดกับแปะกิมได้ตามเคย แต่ชาวบ้านต่างพากันรุมสาปแช่งแกเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้ว่าแปะกิมทำไปโดยเจตนาหวังจะให้เด็กๆติดเพื่อจะขายลูกอมนี้ได้จำนวนมากๆนั่นเอง แถมราคาก็แพงกว่าลูกอมปกติหลายเท่าตัวเพื่อสร้างกำไรได้สูง แป๊ะกิมสามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของกฎหมายโดยใช้เงินเป็นทางผ่าน แต่ผลกรรมที่แกได้สั่งสมมาเนิ่นนานกำลังรอเวลาที่จะตอบสนองแกอยู่โดยที่ตัวแกไม่ได้สำนึก จนกระทั่งคืนหนึ่งหน้าหนาวปีนั้น ประมาณ 2:00 เสร็จ ตอนที่แกกำลังนอนหลับอย่างสุขสบายในห้องนอนบนตึกชั้นที่3ก็เกิดไฟไหม้ขึ้นที่ห้องเก็บของหรือว่าเก็บสินค้าที่อยู่บริเวณชั้น2ของตัวตึก ไฟนั้นไหม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่แป๊ะกิมแกตกใจจนเกิดอาการช็อกหมดสติไป ลูกๆเห็นพ่อช็อกแน่นิ่งอย่างนั้นก็ช่วยกันทำปฐมพยาบาลกันโกลาหล แต่แป๊ะกิมก็ยังไม่ได้สติไม่ได้ฟื้นคืนกลับมาอย่างเดิมลูกสาวคนเล็กแป๊ะกิมก็นึกขึ้นได้ว่าพ่อมียาแก้โรคหัวใจ เก็บไว้ในลิ้นชักหัวนอน ก็รีบลนลานหยิบเม็ดยาซึ่งมีลักษณะเหมือนกันในถุงใบใหญ่ออกมา ป้อนเข้าปากแป๊ะกิมผู้เป็นพ่อหมายจะให้ยาช่วยพ่อฟื้นคืนกลับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเม็ดยาเหล่านี้เป็นยาหมดอายุที่ตาแป๊ะกิมแกเตรียมบรรจุใส่ถุงแบ่งขายให้กับลูกค้า มันไม่ใช่ยาแก้โรคหัวใจของแป๊ะกิม แต่มันเป็นยาลดไข้แก้ปวดธรรมดาธรรมดาที่หมดอายุแล้ว ซึ่งก็ส่งผลในหัวใจของแป๊ะกิมเริ่มเต้นอ่อนลงอ่อนลงทุกที ร่างอันแน่นิ่งของแป๊ะกิมถูกลูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่มันก็ช้าเกินไปเพราะว่าแป๊ะกิมสิ้นใจตายตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาล เรื่องราวในคืนที่แป๊ะกิมถูกผลกรรมตามมาสนองจนต้องสังเวยด้วยชีวิตของตัวเองโดยไม่สามารถจะเอาอะไรไปได้เลยในครั้งนั้น เป็นเรื่องที่ได้มาจากปากคำของลูกๆแป๊ะกิมซึ่งให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่แป๊ะกิมได้จบชีวิตลงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นอาจจะเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากแป๊ะกิมไม่มียาหมดอายุไว้ในครอบครองเพื่อจะเตรียมขายกับลูกค้าที่แกคิดว่าโง่ผู้ไร้การศึกษาอย่างเช่นที่แกเคยปฏิบัติมา บางทีชีวิตของแกก็อาจจะไม่จบลงอย่างน่าเศร้าอย่างนี้ แต่ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็ตามทีแต่ท่านผู้ฟัง หากไม่มีการสร้างกรรมหรือว่าการกระทำที่ไม่ดีมันก็คงไม่มีผลกรรมหรือว่าผลแห่งการกระทำนั้นบังเกิดขึ้นกับตัวแกอย่างแน่นอนครับ